ใครที่อยู่ในยุค 60 นะครับก็น่าจะเคยได้เห็น เทปและ CD นะครับปัจจุบัน 2 อย่างนี้แทบจะหายไปจากวงการเพลง แล้วก็วงการขาย CD กับเทปคาสเซ็ตแล้วนะครับเพราะว่าตอนนี้สามารถเปิดเข้าไปใน YouTube ฟังได้จาก MP3 นะครับก็ไม่ต้องพึ่งทั้งเทปและ CD แต่ว่าที่จันทบุรีครับคุณผู้ชมยังมีร้านร้านหนึ่งที่ขายแล้วก็เก็บสิ่งนี้ไว้อยู่คือร้านสุวรรณซาวนะครับร้านสุวรรณซาวนะฮะอยู่ที่จันทบุรีนะครับทางเจ้าของร้านเนี่ยบอกว่าขายมานานกว่า 40 ปีแล้วนะฮะแม้ว่ายุคสมัยจะเปลี่ยนไปนะครับเทคโนโลยีมีความก้าวหน้านะครับซึ่งมีทางเลือกให้กับคนหลากหลายสามารถฟังเพลงดูหนังในรูปแบบออนไลน์หรือว่าถ้าใครชอบหน่อยก็จะชอบความสะดวกสบายหน่อยนะครับก็จะใช้ USB หรือว่า Flash Drive กันมากขึ้นนะครับซึ่งช่วงที่ผ่านมาไม่ได้เห็นร้านเทปคาสเซ็ตหรือว่าแผ่น CD หรือ DVD นะครับเพราะว่าปิดตัวกันลงไปเยอะส่วนที่จันทบุรีนะครับถือว่าเป็นหนึ่งเดียวในภาคตะวันออกที่ยังพบร้านนี้อยู่จากการเดินสำรวจเนี่ยในร้านพบว่าแผ่นเพลงส่วนใหญ่จะเป็นเพลงยุค 90 นี่นะฮะคุณผู้ชม อย่างเช่น ชายเมืองสิงห์ทศพลหิมพานต์ยุ้ยญาติเยอะสายันสัญญาคาราบาวยุคแรกๆหรือว่าพี่เบิร์ดธงชัยแม็กอิงไตรวมไปถึงนักร้องท่านอื่นๆอีกหลายคนคุณสุวรรณสรรพาพรนะครับอายุ 74 ปีเจ้าของร้านบอกว่าเปิดมานานกว่า 40 ปีแล้วนะครับเริ่มต้นมาจากการจำหน่ายเทปคาสเซ็ตแล้วก็เปลี่ยนมาเป็นวิดีโอแล้วก็เปลี่ยนมาเป็น CD เป็นแผ่น DVD มาจนถึงยุคของ USB ซึ่งมีทั้งเพลงไทยสากลจีนในอดีตเนี่ยร้านของตัวเองเนี่ยดังมากนะวัยรุ่นในยุค 90 ยุค 60 เนี่ยรู้จักหมดแต่ว่าเวลาเปลี่ยนไปนะครับความเจริญก้าวหน้ามีมากขึ้นมี YouTube มีระบบออนไลน์เข้ามาทุกคนสามารถเปิดฟังได้ไม่ว่าจะดูที่ไหนทำให้กระแสของแผ่น CD เนี่ยเริ่มจางหายไปแต่ยังมีลูกค้าเดินทางมาเลือกซื้อแผ่น CD เพลงเก่าๆเพื่อนำไปเปิดฟังนะครับซึ่งทางร้านก็มี CD คาราโอเกะ MP3 แล้วที่มากก็คือ USB ซึ่งลูกค้าส่วนใหญ่จะเป็นผู้ใหญ่ที่มีอายุนะครับส่วนเด็กรุ่นใหม่ก็จะดูผ่านๆนะครับแล้วก็จะไปดู YouTube นี่นะฮะคุณผู้ชมเห็นไหมฮะทาทายังแคทริยาอังกฤษหายากมากนะฮะสำหรับนักสะสมที่อยากสะสมนะครับนี่นะฮะส่วนลูกค้าเจ้าของร้านบอกว่าก็จะมาจากทั้งกรุงเทพมหานครชลบุรีระยองตราดเพราะว่าต่างจังหวัดหาร้านจำหน่ายไม่ได้แล้วนะครับนี่ก็จะเปิดร้านในช่วง 9 โมงถึง 5 โมงเย็นนะฮะนี่เป็นไงฮะคุณผู้ชมดูก่อนหายากมากนะฮะ เพราะว่าเราไม่ค่อยเคยเห็นแบบนี้ครับเหมาะกับการสะสมนะฮะอีกประมาณ 20 ปี 30 ปีจะมีค่ามากกว่านี้นะครับนี่นะฮะสุนทราภรณ์แฟนคลับ เยอะมากเดี๋ยวฟังเสียงเจ้าของร้านนิดนึงฮะ
ประมาณ 40 ปี ตั้งแต่เริ่มมี CD ออกมา
วันเวลาเปลี่ยนไปตอนนี้เราก็ยังคงขายอยู่
มันก็เปลี่ยนมาตลอดนะตั้งแต่เป็นวิดีโอเป็น CD จาก CD เป็น VCD เป็น USB เป็นอะไรสารพัดที่สับเปลี่ยนมาก็มีมาตลอดก็ต้องปรับตัวสิถ้าร้านค้าก็ต้องปรับให้ได้ต้องอยู่ให้ได้ก็ตอนนี้ก็ยังมีอยู่เกือบทุกอย่างมีทั้ง CD ใหม่กับส่วนใหญ่ใหม่ไม่มีช่วงนี้ไม่มีอะไรออกใหม่แต่จะมีเพลงพวกเพลงเก่าอะไรต่ออะไรพวกนี้มีเกือบทุกชุด แล้วก็มีคาราโอเกะแล้วก็ตอนนี้ก็ที่มากำลังมาแรงก็คือ USB ซึ่งมีออกมาเยอะค่ายส่วนใหญ่จะเป็นรุ่นผู้ใหญ่ไม่เหมือนเมื่อก่อนเมื่อก่อนจะเป็นวัยรุ่นแต่เดี๋ยวนี้จะเป็นคนที่เป็นมีอายุหน่อย ที่จะเล่นพวกนี้เด็กวัยรุ่นช่วงหลังเนี่ยจะไปดู YouTube ดูอะไรต่ออะไรกันหมดก็เลยไม่มาใส่ใจกันเรื่องพวกนี้แล้ว ต่างจังหวัดมันไม่มีหาไม่ได้ในกรุงเทพมันก็หาที่ ในกรุงเทพมันก็หายากเพราะร้านค้ามันเลิกกันหมดตอนนี้
เท่ากับว่าเหลือร้านเราอยู่ร้านเดียวแล้ว
ใช่ในกรุงเทพมันก็เหลืออยู่เมื่อน้อยมากซึ่งมันไม่เหมือนเมื่อก่อน
ตอนนี้คือแผ่นที่เป็นไฮไลท์เลยของร้านเลยมีอะไรบ้าง
มันทั่วไปแล้วตอนนี้ที่ไฮไลท์ที่ขายได้ดีๆช่วงนี้มันไปเป็น USB แต่ถ้าเป็น CD เนี่ยมันจะทั่วไป กันแล้วแต่คนชอบแล้วเดี๋ยวนี้ว่าใครต้องการเพลงอะไร
อยากจะฝากถึงคนที่สนใจยังคง ชอบซีดีแบบนี้ยังไงบ้างครับ
ก็มาดูได้เลยต้องการขาดเพลงอะไรให้มาดูได้เลย
มีทุกสมัยเลย
ใช่ยังมีอยู่เกือบทั้งนั้นเพราะว่าเราสะสมเอาไว้เยอะ